ครับ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์ครับ เอ ซี ปั๊มครับของ รถไถฟอร์ด อันนี้คือลูกพี่ลูกน้องผมเองครับ ฝาแฝดผม คือผมเกิดมาปุ๊บ ผมก็ชื่อนี้เลยครับ พ่อตั้งให้เพราะพ่อไปซื้อคันนี้มาครับ เป็นรถไถมือสอง ฟอร์ด ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด ก็มาแชร์ประสบการณ์ครับวันนี้ เปลี่ยน เอ ซี ปั๊มไปใหม่ครับ ก็คือว่า มันหมดอายุการใช้งานแล้วครับ แผ่นไดอะแฟรมครับ รั่วข้างใน รู้ได้ไงครับว่ามันรั่ว เราจะรู้ได้ไง ก็คือวันนั้นผมสงสัยครับว่า ในปั๊มผมเนี่ยลูกเนี่ย น้ำมันหล่อลื่นเลี้ยงเอ่อเพลาลูกเบี้ยวเตะ ลูกปั๊มดีเซลเนี่ยมันยังมีอยู่ไหม ผมก็เลยมาเปิดตัวนี้ครับ ตัวเช็คระดับน้ำมันหล่อลื่นครับ สงสัยครับก็เลยเปิดดู อืม พอเปิดมาปุ๊บ สิ่งที่เจอก็คือ มันไม่ใช่น้ำมันหล่อลื่นครับ เบอร์สี่สิบที่ผมใส่เข้าไปคือเป็นเบอร์น้ำมันเครื่อง แต่สิ่งที่มันไหลออกมาเยอะมากก็คือน้ำมันดีเซลครับ มันไหลออกมา ผมก็เลยสงสัยว่าทำไมครับ ก็เลยไปถามพ่อ พ่อเขาบอกว่า อืม เอ ซี ปั๊มอาจจะรั่วหรือเปล่า ก็เลย ถอดออกมาครับ แต่ยังไม่ได้เช็ค แต่ยังไม่ได้เช็ค แต่ผมเคยเก็บประวัติไว้ว่า ผมเปลี่ยนเมื่อสามปีที่แล้ว ไปซื้อมาจากร้านอะไร อืม อายุ ก็คิดว่ามันน่าจะได้เวลามันแล้วมั้ง ก็เลย ไปซื้อลูกใหม่มาเลยดีกว่า อันนี้คือลูกเก่านะครับ ยังไม่ได้เช็ค เดี๋ยวผมจะทำที่เช็คครับ อันนี้ลูกเก่าครับ อันนี้ลูกใหม่ใส่ไปละ ก็เดี๋ยว รอดูครับ รอดูอีกทีหนึ่ง ใช้ไปสักระยะหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิด ตัวเช็คระดับน้ำมันตัวนี้อีกทีครับ จริงๆแล้วห้องนี้ครับมันจะเป็น ห้องเพลาลูกเบี้ยวครับ ที่ว่าเอาไว้เตะ ลูกปั๊มครับ ลูกปั๊มหัวฉีด จริงๆห้องนี้มันควรที่จะเป็นน้ำมันหล่อลื่นอย่างเดียวครับ เบอร์สี่สิบ ก็คือเบอร์น้ำมันเบอร์เดียวน้ำมันเครื่อง มันไม่ควรมีดีเซลเข้ามาครับ ถ้ารถคันไหนถอดปลั๊กเช็คระดับแล้วครับ แล้วมีน้ำมันดีเซลไหลออกมาเยอะๆครับ แสดงว่าสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า เอ ซี ปั๊มครับ แผ่นไดอะแฟรมอาจจะรั่วแล้วครับ อายุมันก็ประมาณสามปีครับ พ่อผมบอกว่าอะไหล่ชิ้นนี้คือน่าจะทำในไทยแล้วครับ มันไม่มีของนอกมาแล้วครับ ก็จะอยู่ได้เต็มที่ประมาณสามปี ผมก็เลยมาเอะใจว่า อืม ทำไมผมปล่อยเดินเบา ปล่อยเดินรอบรอบเดินเบา ทำไมรถมันจ้องจะดับ บางทีก็ดับ บางทีก็จะไม่ดับ แต่ว่าเดินเบาทีไรมัน มันเหมือนมันจะดับ ต้องคอยเร่งอยู่ตลอด ก็มาถึงบางอ้อว่าคือ เอ ซี ปั๊มอาจจะรั่วครับ แผ่นไดแฟรม เพราะว่ามันมีหน้าที่คือดูดน้ำมันมาจากถังสมมติสิบส่วน มันก็ต้องนี่ท่อดูดนะครับ เข้าด้านล่างครับ ดูดขึ้นมาครับ ผ่านไดแฟรมครับ อัดเข้าไปครับ ท่อนี้คือท่อออกครับ ท่อน้ำมันออก เข้ากองคู่ แล้วก็มาเข้า ตรงนี้ครับ ตุดปั๊ม ปกติสมมติดูดได้สิบ มันก็ต้องส่งเข้าไปได้สิบ นั่นคือสิ่งที่มันปกติของมันครับ แต่ว่าเมื่อวันหนึ่งแผ่นไดอะแฟรมรั่ว อาจจะดูดไม่ถึงสิบ อาจจะดูดได้แค่แปด แล้วส่งแค่แปด ทำให้น้ำมันอาจจะกินไม่พอครับ รอบเดิน รอบเดินเบา ต้องเล่นเครื่องช่วยอยู่ตลอดเวลาครับ นี่ครับ เพลาลูกเบี้ยวก็จะเตะตัวนี้ครับ ในการทำงาน มันก็จะโยกแผ่นไดอะแฟรมข้างใน อันนี้ขาโยกขาดึง ครับ รถใครที่ว่าใช้มานานๆ ก็อย่าลืมนะครับ สังเกตอาการรอบเดินเบาเดินนิ่งไหม ปกติ รถเราเคยใช้งานอยู่เดินนิ่งๆ พอมาวันหนึ่งปล่อยเดินเบาแล้วเดินจะดับ เดินเบาไม่ค่อยได้ครับ ให้มาสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า เอ ซี ปั๊มเราอาจจะรั่วหรือเปล่า ถ้าจะให้ชัวร์ครับ ถอดปลั๊กตรงนี้ออกมาเช็คครับ ปลั๊กเช็คระดับน้ำมันหล่อลื่น ดูสิว่ามันมีดีเซลเข้าไปผสมไหม มันต้องไม่มีดีเซลครับห้องนี้ มันต้องเป็นน้ำมันหล่อลื่นล้วนๆ เบอร์สี่สิบ ถ้ามีดีเซลเข้าไปแสดงว่าไม่ใช่แล้ว มีบางอย่างผิดปกติ ก็สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นตัวนี้ครับ น่าจะเป็นที่ตัวนี้หรือเปล่าครับ อย่างแรก เอ ซี ปั๊ม โอเคครับ ก็ขอแชร์ประสบการณ์ไว้เพียงเท่านี้ครับ มือใหม่ครับ รับช่วงต่อจากพ่อครับผม